บันทึกวิดีโอก็พอแล้ว
ช้างก็ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ช้างก็ฮ้อน คนก็ฮ้อน แม่เมยร้อน แม่เมยร้อน อาบน้ำให้อีแม่ก่อน
มาดูคนเล็กเลี้ยงช้างนะครับ คนเล็กเลี้ยงช้างใหญ่นะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับ
ช่องน้ำเมยกับดวงแก้ว
ฝากแน่ ฝากช่องแน่
ฝากแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากหยัง กดหยัง กดหยัง
ฮะ
กดนี่หยัง กดซับนี่หยัง
ซับสไครบ์
เออ
ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเด้อ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้อง เฮาว่าเฮาสิเอาไปลงน้ำสระว่า มันฮ้อนโพดว่ะ น้ำก็ฮ้อน เพราะน้ำสระก็ฮ้อน เพราะน้ำสระอยู่ โอ้ย